ที่ประเทศนอร์เวย์มีคำสั่งทำการการุณยฆาตตัววอลรัสชื่อดังนะคะซึ่งด้านหนึ่งก็อาจจะมีกระแสความเป็นห่วงเรื่องสวัสดิภาพของสัตว์แต่ทางนอร์เวย์ระบุว่าต้องดูแลความปลอดภัยของคนก่อนค่ะ หน่วยงานกำกับดูแลด้านประมงของนอร์เวย์เปิดเผยว่าได้ทำการุณยฆาตเจ้าเฟรย่าวอลรัสชื่อดังแล้วเมื่อช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหลังจากประเมินว่าวอลรัสตัวนี้เป็นภัยคุกคามต่อความปลอดภัยของมนุษย์จากการสังเกตการณ์ในพื้นที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เห็นได้ชัดว่าประชาชนไม่สนใจคำแนะนำก่อนหน้านี้ที่เจ้าหน้าที่ได้ร้องขอให้ประชาชนรักษาระยะห่างจากเฟรย่ามาแล้ว ซึ่งขอร้องหลายครั้งแต่ไม่เป็นผล นักท่องเที่ยวจำนวนมากพยายามเข้าไปใกล้เช่นลงไปว่ายน้ำกับวอลรัสถ่ายรูปใกล้ๆและโยนสิ่งของใส่
Vi var nødt
เจ้าหน้าที่จึงสรุปว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเกิดอันตรายต่อผู้คนและส่งผลต่อสวัสดิภาพสัตว์โดยได้มีการพิจารณาทางเลือกอื่นๆซึ่งรวมถึงการย้ายเฟรย่าไปอยู่ที่อื่น แต่ทางนอร์เวย์สรุปว่าไม่ใช่ทางเลือกที่เหมาะสมโดยเจ้าหน้าที่เน้นว่าได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อสวัสดิภาพของสัตว์แต่ชีวิตและความปลอดภัยของมนุษย์ต้องมาก่อน เฟรย่าเป็นวอลรัสเพศเมียหนักประมาณ600กิโลกรัมมีชื่อเสียงโด่งดังบนสื่อสังคมออนไลน์มาตั้งแต่ปี 2017 เนื่องจากมักจะปีนขึ้นไปนอนหลับหรือว่าอาบแดดบนเรือรวมทั้งชอบว่ายไล่จับเป็ดด้วยค่ะ